หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบบ่ทันได้คำเขาตุยเลย อดบ่ได้ อดใจไม่ไหว อดใจไม่ไหวหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับ สวัสดีถึงต้นยูคาครับ พาพี่พาน้องมาเบิงห้างมิมครับตอนนี้ อยู่ในป่าได้ครับนี่มีแต่ป่าเลยนี่เต็มเลย นี่ครับห้างมิม อยู่สูงขนาดครับ นี่เราอยู่สูงเห็นเบิ่งครับนี่เห็นบ่ ห้างกะบ่ใหญ่ปานใดดอกนี่ น้ำมือปื้ออยู่นี่ ขึ้นปีนบันไดขึ้นมาครับสูงเติบ พูละ สุดบันไดแล้วตอนนี้บ่ทัน อยู่สูงครับตอนนี้มิมห้างมิม อยู่ในป่าในโคกนี่แหละ นี่ครับถ้ารอลุ้นมั้งครับว่ามันจะมีหัวน้ำบ่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาใกล้สิฮอดแล้วล่ะครับ นี่ ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง ห้างมิม โอ้ กะห้างพอใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าสิมีหัวน้ำบ่ ถ้ารอลุ้นรอรับชมเลยครับเด้อนี่ โอ้อยู่สูงครับ ขึ้นมา ปีนบันไดขึ้นมาตั้งหลายเมียล่าแล้ว มีหน้าฝน ปลายฝนต้นหนาวครับจักมันจะมีหัวหนามหรือบ่ ถ้ารอลุ้นรับชมครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็สิเป่าควันใส่จักหน่อยกัน รู้สึกว่าแม่มีมันสิตื่นแตกตื่นหน่อยหนึงแล้วครับ ครับตอนนี้ก็จุดครบเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่กาบบักพร้าวนี่แหละครับง่ายๆนี่ เป่าควันใส่ครับผลหางมิมก็อยู่ ถือควันก็เริ่มหดแล้วครับ เดี๋ยวคือเดี๋ยวเบิ้งใกล้ๆครับ ครับเห็นป่ะครับ โอ้ นี่ครับ ถือควันไปก็เริ่มหดแล้วครับนี่ห้างมิม มายางงามครับห้างนี่ อ่อนกำลังอ่อนเลย ปาด สวยครับแจ๋วเลยคุณ แม่ม ถ้าเบิ้งมันจะมีหัวหนำบ่ครับ <coughs> หางงามครับ แจ๋วครับแจ๋ว ปาด หัวหน้ำมีครับพี่น้อง บักยางงามเลยหางเนี่ย สดๆครับปื๊ด หัวหน้ำงามขนาดครับหางกับงามอ่อนกำลังดีเลยครับ บ่คิดว่ามันจะมีน้ำเด่นเนี่ยอุตส่าห์ปีนขึ้นมาปาดแจ๋วเลยครับหางเนี่ย แจ๋วครับแจ๋ว โอ้ เบิ่งกันใกล้ๆครับ หัวน้ำเต็มเลยครับ ปาด นี่ผมกับเป่าควันใส่เราด้วยครับนี่ให้มันเมาอย่างน้อยกัน เนี่ยเป่าควันใส่แล้ว ครับ โอ้หางงามครับพี่น้องเอ้ย ปาดหัวน้ำก็งามครับ แจ๋วเลยครับหางนี่คุ้มค่าขึ้นมาอยู่ครับ โอ้ แจ๋วครับแจ๋วเดี๋ยวสิตัด ไปเบิ้งครับบัดนี้ตัดออกไปเบิ้งข้างล่างเนาะครับบัดนี้ เดี๋ยวเอากรรไกรกัน นี่ครับกรรไกรตัดกิ่ง จะหนีบงาไม้ออกก่อนครับ ตกแต่งสวยงาม อึ๊บ โอ้ เหนียวงาไม่เหนียว มันท่านี้ครับ ยังงามครับ นี่ครับ ปาด เต็มเต็มครับ สุดยอดเลย นี่ครับเบื้องหัวน้ำใกล้ๆครับ หัวน้ำยางงามครับ ใกล้ๆครับ ปาด ไก่หังขนาดเลยครับนี่เบื้องหัวน้ำมันครับเพิ่น หวานเจี๊ยบครับ นี่ล้นควันใส่ครับให้มันเมากันเนาะ โอ้ยางงามครับหังนี่ หังยังสีแหละครับถือใจหลายอ่อนๆ ครับเชี่ยแม่นหรอครับเดี๋ยวมันจะดูดน้ำมันเบิด เป็นไงครับพี่น้อง งามบ่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับหังนี่ เดี๋ยว ก็จิ ตัดลงไปทั้งล่างแหละครับบัดนี้ ขึ้นมาโดนแล้ว <laughs> ปาด เบิ่งพี่ครับเดี๋ยวอ้อมทั้งเบิ่งพี่กันครับ เห็นครับเห็นบ่ครับ งามไม่บัง อึ๊บ นี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ ตัดหนีบลงไปทางล่างครับเดี๋ยวมันจะดูน้ำมันเบิดก่อน <laughs> มิมสิเมาเศร้าเมาก่อนครับเดี๋ยวมันจะตอดเดี๋ยว ขอเวลาสักครู่ครับหนีบ เดี๋ยวเป่าควันใส่อย่างหน่อยกัน โอเค ตัดก่อนครับบัดนี้ งาอยู่ค้าแห้งครับมันหนีบยากจักหน่อย <coughs> มิมคือบ่เมาล่ะบัดนี้ มิมคือสิให้แท้ <laughs> อึ๊บ ตัดออกมาแล้ว เรียบร้อยครับบัดนี้สั้นแมนออกครับ สั้นแมนออกก่อน <laughs> ให้มันไปสร้างห้างใหม่เนาะมันนี่ ก็ เอาแม่ออกก่อนครับ รุดแล้วครับบัดนี้แม่มันนะ แม่มเอา โอ้ ไปเฮ็ดห้างใหม่เด้อ ครับ แม่มเต็มเลยครับบัดนี้ นี่ครับเรียบร้อยเอาแม่ออกแล้วเรียบร้อยครับ สวยงามครับ ครับ ครับแม่กับบินเต็มอยู่ครับนี่มองเดียวออกครับ แม่กับบินเต็มอยู่บัดนี้ก็ไปครับลงบัดนี้ นี่ครับแม่มันนะ โอ้หางก็ สวยงาม แจ๋วครับ สวยสวยจัดรังนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อช่องอีสานบ้านเฮา Channel ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับหางหมิ่มงามๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ